เอ่อสำบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรายการทางช่อง Skyline Channel เนาะดังที่ผมติดค้างไว้ ตั้งแต่คลิปก่อนนะว่าเสียเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้ามหาชีวิตศรีวังวัฒนามาบอกสุพีสุน้องฟังบางคนที่หูดีว่าเพิ่นขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์หรือว่าเจ้ามหาชีวิตแล้วเนี่ยแต่ว่า คนลาวหลายคนยังบ่ถือว่าเพิ่นเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์เพราะเพิ่นบ่ได้ผ่านพิธีราชาภิเษกนะเนื่องจากความวุ่นวายทางการเมืองและสงครามภายในลาว เหตุให้พิธีราชาภิเษกบ่เกิดขึ้นแต่ว่าเพิ่นพยายามที่สิจัดพิธีราชาภิเษกขึ้นตามขนบธรรมเนียมแบบ ลาว เป็นพิธีพราหมณ์เนาะ ที่ ผู้ที่สิเป็นขึ้นเป็นกษัตริย์โดยสมบูรณ์ต้องมีพิธีนี่ แต่สมัยก่อนเก่าเพิ่นเชื่อว่าแบบนั้นแต่ถ้าคนยุคสมัยเฮาก็คือเป็นกษัตริย์โดยสมบูรณ์นั่นล่ะการที่ได้ขึ้นว่าราชการกุมอำนาจ ทางการเมืองก็ถือว่าเป็น ผู้นำเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แล้ว เพิ่นมีการแพลนไว้ว่าสิมีการจัดพิธีราชาภิเษกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ก็ว่าบ่สามารถจัดได้แล้วก็มีแผนอีกเทื่อหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลักฐานที่บ่งบอกว่าเพิ่น มีสิมีพิธีจัดพิธีราชาภิเษกก็คือเหรียญเหรียญเหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญ ที่เพิ่นออกเป็นวาระพิเศษเพื่อแจกและเพื่อ ใส่หมุนเวียนในประเทศพร้อมนะ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้น เป็นกรณีพิเศษ ผมสินำมาให้เบิ่ง อันนี้ก็จะเอาเหรียญ <coughs> ที่ ผมเก็บรักษาไว้เพราะว่าแต่ก่อนผม มักสะสมเหรียญเงิน หรือว่าเงินตาของลาวเนาะรวมถึงของในภาคอีสานแต่ผมก็ มีเก็บไว้หน่อยนึงเอามาให้พี่น้องชม เป็นเหรียญ ที่สร้างขึ้นในวาระที่ สิมีการ พิธีราชาภิเษก ของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา อันนี้เป็น เหรียญโอ้บ่เห็นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เห็นบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเหรียญทองคำ โอ้บ่เห็นบ่ชัดดอกพี่น้อง อ่าอันนี้เป็น เป็นตัวอย่างเหรียญนะพี่น้องเนาะเป็นเหรียญทองคำชนิด สี่หมื่น กีบอันนี้ สร้างผลิตในประเทศรัสเซียเนาะ ด้านข้างเขียนว่าพระราชอาณาจักรลาวเนาะ Royal de Laos เนาะ ด้านด้านด้านขวาอีกด้านหนึ่งด้านหลังเป็นรูปเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนานี่เห็นบ่พี่น้อง เอ่อ เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า เอ่อพี่น้องเห็นบ่ Colonize Colonizement เป็นพิธีราชาภิเษกกันล่ะ เนื่องในพิธีราชาภิเษก ดี เอส เอ็ม เห็นบ่ ศรีสว่างวัฒนานะศรีสว่างวัฒนา ปีหนึ่งพันเกินพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้สร้างมีทั้งเนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อทองคำนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีกำหนดว่าเพิ่นสิมีพิธีราชาภิเษกในปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ว่าเพิ่นครองราชย์มาตั้งแต่ปีปีสองพันห้าร้อยสองเนาะติดขึ้น เป็นหมื่นเหรียญ หลายบางเหรียญก็เป็นหมื่นสองหมื่นเหรียญ ผลิตขึ้นจำนวนหลายเพราะเพิ่นว่าเพิ่นสิแจกจ่ายข้าราชการแจกจ่ายข้าราชการชั้นสูงแล้วก็ให้หมุนเวียนเพื่อใช้เป็นเงินตราภายในประเทศพร้อม อันนี้ หนึ่งหมื่น กีบเอ่อ สี่พัน กีบนะพี่น้องเนาะ สี่พัน กีบนี่เป็นเงินเท่าใดอยู่ติแต่ก่อนสมัยเจ้าศรีสว่างวัฒนาอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากีบต่อบาท สี่พัน กีบสมัยนั้นก็เป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่ก็ถือว่าเป็นเงินหลายในพี่น้อง ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ประมาณปี เอ่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่เนาะเงินลาว ขณะนั้นก็คือยี่สิบห้ากีบต่อหนึ่งบาท ซึ่งเป็นอัตราแลกเปลี่ยน ที่สูงกว่าซุมื้อหลายเดี๋ยวนี้อัตราแลกเปลี่ยนลาวอยู่ที่หกร้อยกีบต่อบาทนะพี่น้องเนาะหลายบ่อนก็กลายหกร้อยไปละในตลาดมืดก็ได้ อันนี้ก็คือมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ได้มาอวดมาหยังเลยแต่ว่าให้เห็นว่า หลักฐานของการที่เพิ่น สิ มีพิธีราชาภิเษกของเจ้าศรีสว่างวัฒนานั่นเพิ่นมีกำหนดการที่สิมีพิธีราชาภิเษกอยู่แต่ว่า มันต้องได้เลื่อนออกไปจนกระทั่ง มีกำหนดการอีกเทื่อหนึ่งในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนาะ เพิ่นให้ว่าบ้านเมืองเริ่มสงบสุขละ <coughs> มีรัฐบาลผสมที่มาจากฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเพิ่นก็เลยมีกำหนดการสิมีพิธีราชาภิเษกขึ้นนะแต่ว่าเพิ่นคาดการผิดไปนะ เหรียญที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นนะพี่น้องเนาะมีทั้งเหรียญเงินเหรียญทองอันนี้ผมเก็บได้ครบอยู่ผมเลยมาให้พี่น้องเบิ่ง ด้านหลังเนี่ยเห็นบ่สิเป็น รูปของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาแล้วก็ เป็นรูปช้างสามเศียรแล้วก็มีเศวตฉัตรเนาะด้าน ซ้ายเขียนว่าพระราชอาณาจักรลาวนะ Royal de Laos เนาะนี่ ด้านตัวนี้เป็นชนิดห้าหมื่นกีบนะมีปีบอกว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ธนาคารแห่งชาติลาว Banque Nationale de Laos มีตัวอักษรลาวว่า ห้าพัน กีบแล้วก็ตัวอักษรสากลว่า ห้าพัน กีบคือกัน ห้าพัน กีบสมัยนั้นก็คือประมาณเท่าไหร่ล่ะประมาณสองร้อยบาทเนี่ยพี่น้องเหรียญนี้มีมูลค่าถึงสองร้อยบาทเนาะ อีกอันหนึงก็คือ ห้าพัน กีบคือกันแต่ด้านหน้าเป็นรูปวัดเชียงทอง ด้านหลังคือกันเบิดเนาะ นี่ อันนี้ก็คือชนิด ห้าพัน บาทก็คือมีมูลค่าเทียบเท่าเงินไทยตอนนั้นก็คือสองร้อยบาทพี่น้อง อันนี้เป็นชนิดใหญ่ขึ้นมาก็คือ หนึ่งหมื่น กีบ หนึ่งหมื่น กีบก็คือคือมีมูลค่าสี่ร้อยบาทนะพี่น้องเนาะ ธนาคารแห่งชาติลาวคือกันเบิดนั่นแหละแต่อันนี้เป็นรูปวัดซิงทองอันมีปีบอกไว้ก็คือปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ หนึ่งหมื่น กีบพี่น้องเห็นบ่ เอ่อ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นทองคำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นชนิดหนึ่งแสนกีบ เป็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เป็นชนิดหนึ่งแสนกีบ ด้านข้างก็คือธนาคารแห่งชาติลาวหรือพุทธรูปปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งแสนกีบนะด้านหลังคือกันเบิดเลย เป็นรูปของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาหนึ่งแสนกีบแต่ก่อนเป็นเงินถึง สี่พัน บาทนะพี่น้องเหรียญนี่หนักประมาณสองสลึง ผลิตน้อยผลิตน้อยมากเลยเป็นผลิตแบบน้อยครั้งนี้ผลิตประมาณร้อยเหรียญตัวนี้นะ อยู่ในตลาดโลกแต่ตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษหนึ่งเพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัว ตัวอย่างเนาะมันมีเหล็กซี ตีไว้อยู่นั่น อ่า มันจะเป็นเหรียญตัวอย่างบ่ฮู้เหรียญที่เท่าไหร่เหรียญตัวอย่างเป็นผลิตจากเหรียญบ่ถ้ามีห้าเหรียญมันก็จะมีหนึ่งถึงห้าแล้วว่าผมว่าเนาะ นี่ อันนี้ชนิดหนึ่งแสนกีบทองคำประมาณ สองสลึงเทียบเท่าเงินไทยสมัยนั้นก็คือ สี่พัน บาทพี่น้อง อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ตัวห้าหมื่นกีบห้าหมื่นกีบเป็นเงินตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ สองพัน บาทนะพี่น้องเนาะ เป็นรูปพระธาตุหลวง อีกรูปหนึ่งเป็น ห้าพันกีบกันแต่ว่ารูปเป็นยิ่งเล่ามวยผม อันนี้เป็นเหรียญสวยนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นลายข้างนอกซื่อๆให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะ ผม เอ่อมันเป็นรูป แต่ว่าเหรียญแต่แท้สวยอยู่บ่มีห้อยดอก เป็นรูปเป็นยิ่งเล่า การด้านหลังก็เป็นรูปเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาอันนี้เป็นปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งเพิ่นคาดว่าบ้านเมืองสงบล่ะแต่ที่ไหนได้นะพ่อเวียดนามใต้พ่ายแพ้สงครามนะเวียดนามเหนือเขายึดเมืองโฮจิมินห์ได้ กระบวนการประเทศลาวซึ่งอยู่ในคณะ รัฐบาลนั่นก็มีอำนาจทางการเมืองก็สั่งปลดอาวุธ สั่งให้ พวกฝ่ายขวาเข้าไป ประชุมสัมมนาแล้วก็มีการว่างอาวุธแล้วก็ คล้ายๆว่า ฝ่ายกระบวนการประเทศลาวหรือฝ่ายซ้ายก็ยึดนครเวียงจันทน์ได้ โดยง่ายไหมบ่มีการสูญเสีย ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็ ยึดเวียงจันทน์ได้แล้วก็มีการประชุมกันว่าอาจจะยกเลิกระบอบกษัตริย์เมื่อวันที่สองธันวาคม ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็เลยมีการยกเลิกระบอบกษัตริย์และสถาปนา สถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวขึ้นเป็นระบอบสังคมนิยม ประเทศลาวก็คือก็คือสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ตั้งแต่เมื่อนั้นเป็นต้นมา เหรียญหมู่นี้ก็คือเป็นเหรียญทางประวัติศาสตร์ที่ได้ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาได้ค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ คนรุ่นก่อนเนาะ โดยเฉพาะ เป็นเชื้อสายวงศ์กษัตริย์ของลาวหลายคนอาจจะบ่เห็นเหรียญรุ่นนี้เพราะว่ามันผลิตน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ผลิตแค่ประมาณเจ็ดร้อยเหรียญเหรียญเงินเนี่ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเหรียญต่ออันนะ เหรียญทองเนี่ยผลิตประมาณหนึ่งร้อยอันมันน้อยหลายอาจจะบ่ได้เห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ยังบ่มีให้เห็นนะพี่น้อง พิพิธภัณฑ์ก็บ่มีให้เห็น แต่ว่าอันนี้ผมเก็บรักษาไว้โดนล่ะ มันเป็นข้อมูลมันเป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่เอาไว้ให้ได้ศึกษากันเนาะก็เลยเก็บรักษาไว้นะเป็นทั้งเหรียญเงินและเหรียญคำเรื่องเล่าที่นำเสนอมานี่ก็คือเรื่องเล่าของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาซึ่งเป็น เจ้ามหาชีวิตหรือพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย ของพระราชอาณาจักรลาว ก่อนที่ ประเทศลาวสิ สิ้นสุดระบอบการปกครองแบบกษัตริย์และมีการปกครองแบบสังคมนิยมผ่านมาจากปีละพี่น้องว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดหรือหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนี้กับปีสองพันยี่สิบสามหรือสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เป็นเวลาสี่สิบแปดปี ที่ประเทศลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบราชาธิปไตย จากระบอบกษัตริย์ ภายหลังเพิ่นก็มีเพิ่นเอิ้นว่าระบอบประชาธิปไตย คือไทยนี่ล่ะระบอบประชาธิปไตยภายใต้ กษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่เนาะเปลี่ยนมาเป็นระบอบสังคมนิยมนะพี่น้องว่า เป็นแนวใดแน่การเมืองยุคก่อนเก่ากับการเมืองยุคนี้ประเทศลาวมีการพัฒนาไปทางด้านใดแน่ก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะที่แน่ๆคืออัตราเงินเฟ้อของลาวได้พุ่งขึ้นอย่างมหาศาล จากแต่ก่อนยุคนี้ยุคของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบต่อเงินบาทยี่สิบห้ากีบต่อบาทเดี๋ยวนี้เป็นหนึ่งร้อยกีบนะ หกร้อยกีบต่อบาทและอนาคตมีแนวโน้มว่าอาจสิเพิ่มขึ้นสูงไปอีกจนฮอดเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบางคนคาดว่าสิไปฮอด พันกีบต่อบาทนะซึ่งส่งผล ต่อการครองชีพในสปป.ลาวเป็นอย่างหลายเลยเงินเพราะว่าเงินเฟ้อที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ ต่ออีหยังหลายๆอย่างแต่มันก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวต่อการส่งออกแต่ว่าลาวผัดบ่มีแนวส่งออกปานใดนะพี่น้องเนาะ ก็เลยอ่ามันก็เลยบ่เป็นโอกาสที่ดีของลาวเพราะสินค้าส่งออกลาวมีน้อยแต่การท่องเที่ยวนั่นก็เริ่มบ่ค่อยดีปานใดเนาะอันนี้ก็มื้อนี้ก็แนะนำเรื่องราวของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนามาให้พี่น้องฟังเนาะนะเจ้ามหาชีวิตองค์สุดท้ายของประเทศลาวที่บ่เคยมีพิธีราชาภิเษกเลยมีกำหนดการว่าสิมีพิธีราชาภิเษกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็บ่ได้ราชาภิเษกสิจัดอีกเทื่อนึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็บ่ได้มีจนกระทั่งมีการล้มล้างระบอบกษัตริย์และเพิ่นก็ถูกเอาไปกักตัวอยู่ที่ซำเหนือนะแล้วก็สวรรคตที่นั่นตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าพระศพของเพิ่นอยู่บ่อนใดหลายคนก็ว่าเอ่อเพิ่นเป็นมหาพระมหากษัตริย์หรือเจ้ามหาชีวิตที่มีบั้นปลายชีวิตค่อนข้างรันทดอยู่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์มาให้พี่น้องได้ศึกษาเนาะ